สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ทัดหน้านะครับ lighting ของเราก็กำลังไล่ระบบนะครับ ตอนนี้เหลือแค่อาจารย์นักดนตรีนะครับ ขึ้นมาติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ check sound ครับ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ทันเวลาเหมือนเดิมนะครับ หอบขึ้นนะครับ น้ำลายเหนียวแล้วครับอ่ะ อันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เหลือเวลาอีก สี่สิบ นาทีครับพี่น้อง สบายสบายนะครับ สี่สิบ นาที อยู่ที่อาจารย์นักดนตรีแล้วนะครับเพราะว่าขากองยังกองอยู่ครับ อยู่ที่อาจารย์นักดนตรีแล้วตอนนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีม แอล อี ดี Lighting นะครับ อ่ะตอนนี้กำลังขึ้นฉากครับพี่น้อง ขึ้นทัดหน้านะครับ กำลังขึ้นทัดหน้าตอนนี้โอ้พี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วครับ เอฟ ซี ลังไหลกันเข้ามา คุณครับ เอฟ ซี หลั่งไหลกันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับสนามคืนนี้ กว้างขนาดเลยครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นคนนี่สบายสบายเลยนะครับ สำหรับสนามนี้ ฮะ เอ่อ อ่ะ เล่นสามทุ่มไม่ใช่เหรอนักดนตรีอะไรเนี่ย อืม โอ้ เป็นฝ่าวคนโอ้ผมไผ่เลยพี่น้องเอา ครับเสียบจึบจับจึบจับเอาครับ อ่ะ ถือว่า อืม อืมอืมเอา ตอนนี้ทัดขึ้น อ่ะลงแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องเสร็จสับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ เอฟ ซี เข้ามาเต็มนะครับพี่น้อง กำลังลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าทางเข้านะครับ ปลากิน เอฟ ซี มานั่งนะครับกินข้าวกินน้ำอยู่หน้าเวทีเลยครับพี่น้องพาพี่น้องไปชมบรรยากาศด้านหน้าประตูทางเข้านะครับตอนนี้ กำลังลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สนามกว้างๆนี่เต็มแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ <laughs> เอฟ ซี ลังไหลกันมาไม่ขาดสายเลยครับ
พูดไปจอดบางเมฆประสิทธิ์
ครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับพี่น้อง นี่ครับกฎกติกาครับบางแรกก็เริ่มมีมวยตั้งห้องขังตั้งหัวคำแล้วครับ เอา นี่บัตรหน้าประตูทางเข้านะครับ พี่น้อง อันนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ บัตรจากบาท
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบหางบัตรนี่วะ
หางบัตรฉีก หางบัตรให้เขาไปเลยฉีก เครื่องแหม
รางวัลมี
รุ่นรางวัลแหม
มีอะไรบ้างครับ
บรู้กันรางวัลไม่อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า
มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะหางบัตรเนาะ ครับพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหางบัตรลุ้นรางวัลนะครับ
หางบัตรมีรางวัลต้องเก็บหางบัตรไว้
มีง่วงป่ะครับมี
โอ้ ผู้ใดที่มาบริจาคงัว
<laughs> อ่าหางบัตรมีลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับหางบัตรมีแน่นอนนะครับมีรางวัลแน่นอนครับสำหรับคืนนี้ โรงเรียนบ้านถาวรครับพี่น้อง
เอาสองแขน
อยู่ไหนลุงอ่ะ
นี่นะครับ เอฟ ซี ต่อแถวหน้ายาวเหยียดเลยนะครับทั้งคนไทยและก็ต่างชาตินะครับ โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้แถวยาวเหยียดเลยนะครับหน้าประตูทางเข้าครับพี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับลุ้นล้านแตกเลยนะครับ เอฟ ซี แรงไรกันมาบ่ขาดสายครับพี่น้อง หางบัตรมีรางวัลนะครับวันนี้ จะเป็นอะไรนั้นทางเจ้าภาพอุบไว้ก่อนนะครับยังไม่บอกนะครับ แต่มีแน่นอนนะครับรางวัลใหญ่ไม่รู้อะไรนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านถาวรนะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า